สวัสดีค่ะ เรามางานโอท็อปที่ สองพันเก้า นะคะ ก็เราจะมารู้จักเจ้าของร้านร้านนี้กันว่าเขาแปรรูปเสื้อผ้ายังไง มาจากจังหวัดอะไรค่ะ คุณพี่คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อผมชื่อเดชพรกิติทักษ์นะครับผมจากกลุ่มทอผ้าบ้านตะกร้าและแปรเอ่อกลุ่มทอผ้าและแปรรูปบ้านตะกร้า มาจากอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับผม
อือฮะ อือฮึ
ของผมจะได้นำจากได้ได้ได้นำผ้าไหมมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้าคือเสื้อสูทซาฟารีพวกนี้นะครับผม เป็นเสื้อสูทเราจะเอาทอผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาแปรรูปเป็นเสื้อสูทซาฟารี หรือจะเป็นผ้าฝ้ายแล้วก็มาแปรรูปเป็นเสื้อสูทซาฟารี อย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ อะไรอะ
จะได้แบบว่าดัดแปลงใหม่ใช่ไหมคะ
อ่า เอ่อดัดแปลงสินค้าให้มันดีกว่าเดิม หรือให้มันแปลกใหม่กว่าเดิมนะครับผมก็จะมีหลากหลายตัวอย่างนะครับผม
อือฮะ ค่ะ
บางทีก็จะมีบางคนถ้ามีคนสั่งทำสั่งตัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้อย่างนี้นะครับ
แล้วสินค้าขายดีไหมคะ
ก็ดีนะครับผม
ขายดีก็คือว่าสั่งสั่งกันเยอะเนาะอืม
ครับผมสั่งกันเยอะครับผม
แล้วราคาเนี่ยไม่แพงใช่ไหมคะ
ไม่แพงครับผม
อ๋อค่ะ แล้วพี่จะแนะนำอะไรฝากจากที่นี่ไหมคะว่า เออเสื้อพวกเนี้ยจะให้คนใส่กันยังไง
จะให้รู้จักยังไงล่ะครับผม
ก็พี่จะฝากอะไรไหมคะจากทางร้าน
ก็
เพื่อ
ฝากอุดหนุนแล้วกันครับผมยังไงก็
คือว่าพี่เขาจะฝากจะแบบเออถ้าใครสนใจเสื้อแนวนี้นะคะ แปรรูปแบบนี้ก็มาร้านนี้ได้คือร้านที่เออบ้านตะกร้านะคะ
ครับผม ครับผม
ที่แปรรูปจากผ้าไหมกลายเป็นเสื้อที่ดัดแปลงใหม่อะค่ะอ่าฮะราคาไม่แพงอุดหนุนได้นะคะ
อ่า อ่าหรือจะสั่งตัดเย็บได้นะครับผม
ค่ะ จากเบอร์โทรที่อยู่ที่ไหนคะ
เบอร์โทรคือศูนย์แปดห้าศูนย์หกสองเจ็ดเก้าหกหนึ่งและก็ศูนย์สี่สามเก้าเก้าสองศูนย์สองแปด
งั้นโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลนิดนึงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ